ซีรีส์คลิป ยี่สิบเอ็ด วันกฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังความคิด วันที่สาม วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่อง ภาพในใจคือแผนที่ของชีวิตคุณค่ะ สิ่งที่คุณเห็นในวันนี้ จะกลายเป็นสิ่งที่คุณได้เห็นในชีวิตจริง ในวันหนึ่งข้างหน้า ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้เริ่มต้นจากภาพในใจค่ะ นักบินอวกาศเห็นตัวเองในอวกาศก่อนเขาจะขึ้นไปจริงๆนะคะ นักร้องก็เช่นกันค่ะ เขาเห็นตัวเองบนเวทีก่อนใครจะได้ยินเสียงของเขาซะอีก ภาพในใจคือคำสั่งให้จักรวาลรู้ว่า คุณต้องการอะไร ถ้าคุณเห็นแต่ความกลัว คุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่กลัว แต่ถ้าคุณเห็นตัวเองมีความสุข สำเร็จ รักตัวเอง คุณกำลังสร้างแผนที่ชีวิตใหม่ให้ตัวเองค่ะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ ลองจินตนาการถึงชีวิตในฝันของคุณดู และรู้สึกเหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เชื่อเถอะค่ะ ภาพนั้นจะค่อยๆกลายเป็นความจริง ในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาต่อกันในวันที่สี่นะคะ ใครเพิ่งเข้ามาฟังอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เราจะเดินไปด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายค่ะ แล้วเรามาดูว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง